ดูรายการเดินบัญชีเข้าออก และขอ statement ย้อนหลังผ่านแอป k plus ทำอย่างไรไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องดาสี่สองแปดเก้า Channel นะคะ ช่องที่ให้ความรู้ต่างๆ บนมือถือค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการขอ statement ย้อนหลังผ่านแอป k plus นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ
เข้ามาในแอป k plus นะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่รหัสผ่านแล้วเข้ามาในหน้าจอของเรานะคะ แล้วก็มากดตรงคำว่า statement ตรงนี้นะคะ โดยปกติแล้วยอดเงินของเรามันจะโชว์อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ยอดเงินณปัจจุบันล่าสุดนะคะ แล้วถ้าเราต้องการขอ statement นะคะ เราก็มากดตรงนี้ค่ะ อันแรกเลยนะคะ จะเป็นตรงนี้ค่ะ รายการล่าสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นรายการต่างๆนะคะ ที่โอนเงินออกหรือว่ารับโอนเงินเข้าอย่างนี้ค่ะ มันก็จะมีรายการบอกเช่น รับโอนเงิน หรือว่าโอนเงินออก ก็สามารถดูได้จากตรงนี้ แต่ถ้าเราต้องการย้อนหลังหลายๆเดือนเนี่ย เรากดคำว่าขอ statement ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วทีนี้ให้เราพิมพ์อีเมลของเราตรงช่องนี้ด้วยนะคะ ว่าเราต้องการขอ statement ส่งทางอีเมลของเราอีเมลอะไรนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรากดเลือกเดือนที่เราต้องการได้เลย เช่นต้องการ สาม เดือนนี้ มกรา กุมภา มีนา ใส่อีเมลตรงนี้ค่ะ โอเค เพราะเมื่อกี้มันกดไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่อีเมล เราต้องใส่อีเมลด้วย แล้วก็กดส่งคำขอนี้ได้เลย โอเค ธนาคารได้รับคำขอของคุณเรียบร้อยแล้ว และจะทำการจัดส่งรายการเดินบัญชีให้คุณภายใน สาม ชั่วโมง จากนั้นเราก็กดตกลงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ออกจากหน้าจอนี้นะคะ เพื่อไปเข้าอีเมลค่ะ เพื่อไปเช็คดูว่า statement นั้นถูกส่งมาหรือยังนะคะ statement นะคะจะถูกส่งมาภายใน สาม ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าพอเราขอเสร็จก็สักแป๊บหนึ่งก็ส่งมาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เปิดเข้าไปใน Gmail ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อเข้าไปดูว่า statement นั้นมาหรือยัง ใน Gmail อันนี้นะคะจะต้องเป็นอีเมลนะคะที่เราได้กรอกไว้เมื่อสักครู่นะคะ ในแอปของ k-plus นั่นเองค่ะ หากท่านใดนะคะลืมอีเมลของตัวเอง หรือว่าจำอีเมลของตัวเองไม่ได้นะคะ และไม่รู้ว่าอีเมลของตัวเองนั้นคืออะไรนะคะ ดาเคยทำคลิปสอนวิธีการดูอีเมลใน Gmail ตรงนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวดาจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปใน Gmail ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาในอีเมลของเราแล้วนะคะ ก็จะมีอีเมลที่ส่งมาจาก k-plus นะคะ นั่นก็คือจะเป็นอีเมลลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีเอกสารแนบมาด้วยนั่นเอง ซึ่งจะเป็น statement ที่เราได้ขอไปนั่นเองค่ะ ให้เรากดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้ามาก็ลองอ่านรายละเอียดดูนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นเอกสารที่เราต้องดาวน์โหลดมานะคะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนกลับขึ้นไปนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดเอกสารนั้นเราต้องรู้รหัสในการเปิดเอกสารก่อนค่ะ รหัสของเรานะคะ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะมีบอกรายละเอียดตรงนี้นะคะ ดี ดี เอ็ม เอ็ม แล้วก็ Y สี่ตัวนะคะ อ่า ดี ดี ก็คือวันเกิดของเรานั่นเองค่ะ ส่วน เอ็ม เอ็ม ก็คือเดือนเกิดของเรานะคะ ส่วน Y สี่ตัวก็คือเป็นคศเกิดค่ะ เป็นคศนะคะ ไม่ใช่พศนะ เขาก็จะมีตัวอย่างให้ด้วยนะคะ สมมุติว่าเราเกิดวันที่ห้า มกราคม อ่า คศหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ รหัสของเราที่จะเข้าไปดูเอกสารก็คือ ศูนย์ห้า อันนี้นะคะ คือวันที่ แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง ก็คือเดือนมกรา แล้วก็ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก็คือคศของเรานั่นเองค่ะ เมื่อเราได้รหัสแล้วนะคะ ก็ให้เลื่อนขึ้นค่ะ เลื่อนขึ้นแล้วก็กดเปิดเอกสารได้เลยค่ะ เอกสาร statement ของเราอยู่ด้านล่างค่ะ อันนี้นะคะ ซึ่งจะต้องใส่รหัสผ่านนั่นเองค่ะ โอเค รหัสที่เราต้องใส่ก็คือตรงนี้นะคะ ก็ใส่รหัสของเราได้เลยค่ะ ก็คือวันเกิด เดือนเกิด และก็คศเกิดนะคะ กดเปิดค่ะ อันนี้ก็คือ statement ย้อนหลังที่เราได้ทำเรื่องขอผ่านแอป k plus นั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ กับสาระความรู้บนมือถือค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดี